โผล่ร่างทรงเสด็จพี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตำหนักประทับทรงมูลค่ากว่าหลายสิบล้านบาท เบื้องต้นมีรายงานว่าร่างทรงรายนี้เป็นเพศที่สาม มักมีหนุ่มเคียงข้างกายสม่ำเสมอ นิยมแขวนสร้อยทองและพระเครื่องจนเต็มคอ พร้อมแต่งองค์ทรงเครื่องใส่แหวนกำไล สวมรองเท้าเชิงหงอน และนั่งบนเก้าอี้บัลลังก์ ซึ่งมีลักษณะเข้าข่ายแต่งตัวเลียนแบบพระมหากษัตริย์ พบแต่ละวันจะมีผู้คนวัยหนุ่มสาว วัยกลางคน ตลอดจนถึงผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบถึงเก้าสิบ ปี แห่กราบไหว้ขอพร ดูดวง เสริมบารมี เสริมฮวงจุ้ย กับร่างทรงรายนี้แบบไม่ขาดสาย โดยสามารถอัญเชิญองค์เทพต่างๆ มาประทับร่างของตนได้ตามคำเรียกร้อง ไม่เว้นแม้แต่องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดของประเทศจีน ทั้งนี้มีรายงานว่าร่างทรงรายนี้มีรายได้มาจากค่าครูถึงหลายล้านบาทในแต่ละเดือน พบว่ามีผู้หลงเชื่อบางราย ถวายค่าครูสูงสุดถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท อย่างไรก็ตามร่างทรงรายนี้นิยมใช้กระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดัง รวมถึงชอบสะสมรูปหล่อสำริดพระนเรศวร สมเด็จพระเจ้าตาก พระพุทธรูปปางต่างๆ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ไอ้ไข่ วรรณคดีสัตว์ในป่าหิมพานต์ ทองคำรูปพรรณและทองคำแท่ง รวมถึงพระเครื่องเลี่ยมทองคำและวัตถุโบราณเป็นต้นอันหนึ่งจากการตรวจสอบพบว่าร่างทรงรายนี้มีคฤหาสน์ตำหนักประทับทรงที่มีมูลค่าหลายสิบล้าน ภายนอกและภายในตกแต่งอย่างหรูหรา ร่างทรงรายนี้ได้เปิดคฤหาสน์หรือตำหนักที่ประทับทรงของตัวเองให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์มาทยอยกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช มีตำหนักประทับทรงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร แฮชแท็ก ฝากกรมสรรพากรตรวจสอบหน่อย แฮชแท็ก เป็นร่างทรงแล้วรวย